และทุกคนอยู่กับรายการหุ้นวันละตัวฉบับ Mark ทรี อี พี ที่ สิบ เข้าไปแล้วครับ ก่อนจะไปเริ่มอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดบันทึกคลิปเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอของช่อง Mark ทรี นั่นเองครับ อ่าวันนี้ครับขอนำเสนอในส่วนของ ดับเบิลยู เอช เอ หรือว่า ดับเบิลยู เอช เอ Corporation จำกัดนั่นเองครับ ตัว ดับเบิลยู เอช เอ มาร์คเรียกย่อแบบนี้แล้วกันเนาะเพื่อไม่ให้มันยาวนะครับก็คือเขาทำธุรกิจหลักครับเกี่ยวกับพัฒนาและบริหารนิคมอุตสาหกรรมนะครับในด้านภาคตะวันออกเนาะก็คือส่วนใหญ่จะไปอยู่ในด้านตะวันออกเลยพวกชลบุรีระยองพัทยาสัตหีบ พวกโซนเนี้ยจะเป็นโซนของเขานะครับก็คือนิคมของเขานั่นแหละอ่ะต่อมาครับเขามีการบริการเกี่ยวกับโลจิสติกครับครบวงจรเลยทั้งขนส่งคลังสินค้าศูนย์กระจายสินค้าอันเนี้ยมีครบจบหมดนะครับแล้วก็เขามีเกี่ยวกับธุรกิจพลังงานด้วยครับก็คือพวกการจัดการน้ำการจัดการพลังงานทดแทนพวกลมแล้วก็ไฟฟ้านั่นเอง และก็สุดท้ายครับที่เพิ่งประกาศมานะครับก็คือตัวแพลตฟอร์มดิจิทัลนะครับในการสนับสนุนเนาะไม่ว่าจะเป็นแท่นชาร์จ ตัวแอปพลิเคชันการบริหารต้นทุนแล้วก็มีเกี่ยวกับ ตัวที่เป็นแอป Control นะครับที่เขาพูดใน Opp Day เนาะก็จะเป็นแอปที่เอาไว้ Control ในอุตสาหกรรมหรือว่านิคมอุตสาหกรรมนั่นเองครับก็เรียกว่าผันตัวมาตั้งแต่แรกเนาะเริ่มจากการ ปล่อยพื้นที่เช่านะครับดูแลเกี่ยวกับนิคมเนาะนิคมอุตสาหกรรมนะเออทั้งพวกรถยนต์ทั้งอะไรพวกนี้มีหมดเลยถ้าใครที่เคยไปโซนระยองจะเห็นนะครับจนตอนนี้ขยับขยายขึ้นมาเป็นโลจิสติกนะครับมีทั้งเกี่ยวกับพวกสาธารณูปโภคนะครับแล้วก็พวกพลังงานโอ้โหแบบ ขยายขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับคราวนี้เราไปดูซิว่าในเชิงสถิติการเงินของเขาอ่ะมีอะไรกันบ้างนะครับเริ่มต้นครับเราดูที่ พี อี ก่อนก็คือราคาต่อกำไรนะครับตอนนี้อยู่ที่ สิบสอง นะครับโดยอุตสาหกรรมเกี่ยวกับพวกนิคมเนาะถ้าเราไปดูว่าจะเป็นโรจนะอมตะพวกเนี้ยคือเราก็จะเห็นแหละว่าเรทมันจะอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด นะครับสิบเจ็ด กว่าๆเนาะดังนั้นเนี่ยตัวเนี้ยอยู่ที่ สิบสอง ก็ถือว่าไม่ได้สูงสำหรับมาร์กนะไม่ได้สูงนะครับแต่ก็ไม่ได้ต่ำ <laughs> ไม่ได้สูงแต่ก็ไม่ได้ต่ำนะก็อาจจะเป็นเพราะหนึ่งครับในส่วนของนิคมเนี่ยมันได้รับผลกระทบเยอะมากๆเนาะเดี๋ยวมันจะปรับตัวสูงขึ้นอีกเพราะอัตรากำไรเดี๋ยวเพื่อนๆไปดูเนาะต่อมา พี บี วี ครับก็คือมูลค่าทางบัญชีนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ครับหมายความว่าใครที่ซื้อเนี่ยคุณก็จะได้ราคาที่แพงกว่าผู้บริหารนะครับประมาณ สอง เท่านะครับไม่ถึง สอง เท่า ศูนย์จุดสอง เท่านะครับถือว่าไม่ได้เยอะมากแต่ก็ ไม่ได้ไม่ได้ถึงขั้นแบบน่าสนใจมากๆเนาะเพราะปกติเราจะสนใจที่ต่ำกว่าหนึ่งถูกไหมอ่ะต่อมาครับก็คืออัตรากำไรขั้นพื้นฐานครับตอนนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดสาม ครับหมายความว่ากำไรที่เขาทำได้เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูสัดส่วนกำไรข้างล่างเนาะว่ามันเป็นยังไงนะครับจะเห็นได้ชัดมากกว่านี้นะครับว่าทำไม คนอื่นแบบหลักสิบหลักแบบเกินเกินห้าเกินหกขึ้นไปแต่ทำไมอันนี้อยู่ที่ศูนย์จุดกว่านะครับต่อมาครับจะเป็นเงินปันผลครับก็เฉลี่ยออกมาอยู่ที่ สี่จุดสาม นะครับก็ สี่จุดศูนย์สาม ก็ปันผลออกมาได้อย่างเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆมาเรียงๆเนาะแต่ว่าไม่ได้สูงมากนะครับแต่เชื่อว่าหลายคนน่าจะสนใจเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าตัว WHA ตอนนี้ราคามันอยู่ที่ สองจุดแปด เองนะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ นี่ก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะเออถ้าเราไปดูนะครับอ่ะไปดูดีกว่าว่าเป็นยังไงเนี่ยครับตัวโครงสร้างครับต้องบอกอย่างนี้ครับว่าโครงสร้างเงินทุนของเขาเนี่ยก็ถ้าเทียบสัดส่วนหนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ไม่ได้สูงไม่ได้น้อยก็อยู่กลางๆนะครับจำนวนคนถือหุ้นนะครับถูกกระจายไปให้รายย่อยค่อนข้างเยอะเนาะเราจะเห็นว่าเวลาดูยังไงว่า หุ้นตัวนี้อยู่กับรายย่อยเยอะให้เพื่อนๆดู volume ที่เข้านะครับยิ่ง volume ราคาต่ำแต่ volume แบบเยอะมากหลักแบบสิบล้านเนี่ย คือแสดงว่านักลงทุนรายย่อยซื้อขายกันค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งเนาะแต่ว่าสัดส่วนของเอ่อผู้ถือหุ้นส่วนใหญ่ก็ยังเยอะอยู่นะอยู่ที่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูที่ พี อี จะเห็นว่าที่ พี อี อยู่ที่ สิบสอง อ่ะถ้าเทียบกับ ratio หรือว่ารายได้สัดส่วนรายได้ของเขาอ่ะก็ถือว่าทำออกมาได้ยังไม่ค่อยดีมากนะครับเพราะอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ตรงนี้ครับอัตรากำไรของเขาเนี่ยมันหายไปนะครับเรียกว่าหายไปเยอะมากๆควบเลยจากแบบหลัก แปดพัน ล้านนะครับเรียกว่าถดถอยเลยเพราะหนึ่งครับเขาโดนวิกฤตนะครับในในตัวของแบบ ตัวการส่งออกแล้วก็การนำเข้าเนาะและมีการย้ายฐานการผลิตอีกนะครับอันนี้แบบโดนผลกระทบแบบเต็มๆเลยที่แบบโยนโยกไปอยู่เวียดนามอินโด นะครับอันเนี้ยโดนเต็มๆนะครับแล้วก็คือตอนแรกเหมือนกับจีนจะมาลงทุนที่ไทยใช่ไหมแล้วก็มีวิกฤตการณ์นู่นนี่นั่นมีการเลือกตั้งเข้ามาเขาก็เลยโยกฐานการผลิตนะครับไปประเทศอื่นอันเนี้ยก็ได้รับผลกระทบทำให้มาจิ้นแล้วก็กำไรเขาหายไปนั่นเองครับแต่ถ้าเรามาดูสัดส่วนอัตรากำไร แล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆเนาะเราจะเห็นว่ามันเป็นขั้นบันไดมากๆถ้าอันดับแรกครับ ไอตัว cost of goods sold เนี่ยมันกินอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จริงนะครับเอ้ยหลายคนอาจจะมองแค่ตรงนี้แต่จริงๆมันมีพวกรายเหมือนกับค่าใช้จ่ายแฝงอ่ะเออที่เป็นพวกค่าดำเนินงานแล้วก็ พวกรายจ่ายต่างๆที่เป็นรายจ่ายพวกค่าค่า maintenance หรือว่าการ ค่าเสื่อมสภาพของอุตสาหกรรมนะครับอันนี้ก็โดนเหมือนกันและสุดท้ายครับรายได้สุทธิเนี่ยก็เฉลี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณห้าร้อยกว่าล้านนะครับอันนี้ก็จะเป็นรายได้ที่เขาทำได้เนาะจะเห็นว่ามันปรับตัวลดลงค่อนข้างเยอะนะครับคราวนี้อ่าอย่างที่บอกเนาะว่าเขาทำเกี่ยวกับหลายบริษัทหลายรูปแบบมากเลยไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับโลจิสติกเอยหรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับการบริหารพวก พลังงานนะครับอ่าก็จะเห็นว่าแบ่งสัดส่วนออกมาเยอะมากๆแต่ส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่นิคมของเขานะครับประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะก็ ดังนั้นเนี่ยรายได้อื่นๆเราอาจจะมองว่าเป็นองค์ประกอบเสริมแต่ว่ารายได้หลักๆเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับนิคมในด้านตะวันออกเป็นหลักนั่นเองครับก็จะมีของต่างประเทศนะครับอ่าที่เป็นแบบการไปซื้อที่ดินนะครับเพื่อทำเป็นเกี่ยวกับพวกโรงงานนี่แหละปล่อยเช่าแล้วก็ทำโรงงานนะครับก็มีบ้างเนาะในหลายๆประเทศแต่ว่า ส่วนใหญ่จะอยู่ในเมืองไทยเป็นหลักนะครับอ่าทีนี้เงินปันผลครับถ้าเรามาดูเนาะก็คือกำไรสะสมของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณห้า สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่า ต่อไปนี้ครับ ไอตัวเงินปันผลเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบสวยหรูแล้วก็ไม่ได้ดีเพราะอัตรากำไรของเขาที่สะสมอยู่เนี่ยมันค่อนข้างไม่ได้สูงแล้วนะครับมันเริ่มลดลงลดลงเดี๋ยวเพื่อนๆลองมาดู อีกสักปีหน้าหรือไตรมาสหน้านะครับมันอาจจะมีการปรับตัวลดลงก็เป็นได้เนาะเพราะว่าปกติเขาจะจ่ายเงินปันผลอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า นะครับเคยกระโดดขึ้นไปถึง ศูนย์จุดสอง และตอนนี้ก็น่าจะขยับลงมาที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับก็ถือว่าไม่ได้สูงนะครับไม่ได้สูงเนาะดังนั้นเนี่ย โดยพื้นฐานแล้วนะครับเขาก็อาจจะไม่ใช่ตัวหุ้นปันผลหลักเนาะแต่ว่าแค่เป็นตัวที่สามารถ บริหารบริษัทแล้วก็นำมาจ่ายปันผลให้กับเพื่อนๆได้ แบบไม่อย่าง โดย ดับเบิลยู เอช เอ นะครับอาจจะไม่ใช่บริษัทที่สามารถทำเงินปันผลได้สูงเนาะแต่เขาก็ยังสามารถบริหารแล้วก็นำมาจ่ายปันผลให้กับเพื่อนๆได้อย่างต่อเนื่องอยู่นั่นเองครับอ่าสถานะการเงินครับ สิ่งที่มักกังวลคือตรงนี้แหละเพราะว่าหนี้สินนะครับของเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะ เนาะหนี้สินเยอะนะครับแล้วก็เป็นหนี้สินระยะยาวที่ จะมีการเรียกเก็บนะครับแต่ต้องบอกว่าหนี้สินระยะยาวถามว่าดีไหม ก็มันอาจจะทำให้บริษัทเนี่ยสามารถหมุนเงินได้นะแต่คุณอย่าลืมนะการที่เรามีหนี้สินระยะยาวเนี่ยหมายความว่าอัตราดอกเบี้ยที่คุณต้องจ่ายไปครับมันจะต้องจ่ายอย่างต่อเนื่องไปหลายๆปีนะเอออันนี้ก็ลองเวทดูแล้วกันครับว่าบางบริษัทเนี่ยหนี้ระยะสั้นเยอะหนี้ระยะยาวน้อยบางบริษัทหนี้ระยะยาวเยอะหนี้ระยะสั้นน้อยอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับรูปแบบของอุตสาหกรรมนั่นเองครับ อ่ะคราวนี้เรามาดูดีกว่าว่าปัจจัยอะไรที่ทำให้ ดับเบิลยู เอช เอ เนี่ยยังสามารถทำกำไรได้อย่างดีต่อเนื่องอันดับแรกครับก็คือในส่วนของ บริษัทต่างชาตินะครับที่มาร์คบอกเนาะว่าเขามีการโยกฐานการผลิต ก่อนหน้านี้เขามีโยกไปเวียดนามถูกไหมครับไปไปอินโดใช่ไหมครับแต่พอมีการปรับในตัวส่วนภาษีของทางสหรัฐอ่ะแต่ตอนนี้ยกเว้นอยู่เนาะการปรับตรงนั้นอ่ะมันเลยทำให้หลายๆบริษัทเริ่มพิจารณานะครับรูปแบบ ที่ตั้งใหม่เออแต่ว่าไม่ใช่จะถูกโอ้โหแบบโยกมาถึงแบบปรับเปลี่ยนโยกเลยไม่ใช่นะครับเขาแค่มองหาใหม่เนาะดังนั้นเนี่ยมันอาจจะทำให้ ตัว ดับเบิลยู เอช เอ เนี่ยได้รับอานิสงส์ตรงนั้น แต่ก็อย่าลืมนะมันมีอีกหลายตัวนะครับที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้เนาะส่วนต่อมาครับเขามีการลงทุนโครงสร้างนะครับ คือ ต้องบอกว่าเขาจะขยายในส่วนของนิคมกับตัวคลังสินค้านะครับตั้งแต่ปีนี้แหละไปอีกประมาณ สี่ ปีมั้งเท่าที่ดูอัปเดตนะครับก็คือขยายโครงสร้างตัวรูปแบบบริษัทนะครับรูปแบบนิคมขึ้นไปอีกเนาะก็ถามว่าขยายทำมันจะทำให้ดียังไงก็คือรายได้เขาจะเพิ่มมากยิ่งขึ้นแต่ต้องอย่าลืมทุกครั้งที่ขยายจะมีการลงทุนเพิ่มเติมก็จะบวกเข้าไปในหนี้ของเขานั่นเองครับต่อมาครับเขามีการทำเกี่ยวกับตัวแพลตฟอร์มนะครับอย่างที่ม้าบอกเนาะว่าคือบริษัทนิคมส่วนใหญ่จะไม่ลงทุนกับพวกดิจิตอลนะเพราะ ในตัวดิจิตอลเนี่ยมัน invest เยอะแล้วก็ รูปแบบการคืนทุนมันค่อนข้างน้อยแต่ว่าตัว ดับเบิลยู เอช เอ เนี่ยม้ามองว่า เหมือนกับกลยุทธ์ที่ ผู้บริหารเนี่ยเขาพูดออกมาเนาะมันมีความน่าสนใจอยู่ไม่ว่าจะเป็นการขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ หรือว่า เอาตัว เอ ไอ มาเป็นมาเป็นตัวชูโรงแล้วก็เป็นตัวช่วยนะครับให้ให้ตัวบริษัทเนี่ยสามารถทำได้ดียิ่งขึ้นที่มาเห็นเนาะก็จะมีการควบคุมพลังงานของโซลาร์เซลล์ในนิคมการควบคุมโลจิสติกการเข้าออกแบบ stamp stamp time พวกนี้ที่จะเอามาช่วยนะครับก็คือทำให้มันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นแหละในตัวอุตสาหกรรมนั่นเองเนาะโอเค อันนี้ก็เป็นข้อดีครับแต่ข้อเสียก็มีเหมือนกันนะครับส่วนแรกเลยถ้าเพื่อนๆเห็นเนาะว่าราคาของ ดับเบิลยู เอช เอ เนี่ยมีการปรับตัวลดลงเยอะเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะจริงๆแล้วเขาจะ spin off หุ้นลูกครับก็คือ ดับเบิลยู เอช เอ ไอ ดี เออเขาจะเอาตัวนี้เข้าตลาดหลักทรัพย์นะครับแต่ด้วยภาวะเศรษฐกิจนะครับมันไม่สามารถนำเข้ามาได้นะครับเพราะหนึ่งคือต้องมาการยื่น filing อีกใช่ไหม ไอ พี โอ filing นู่นนี่นั่นรายละเอียดค่าใช้จ่ายต่างๆไอ้พวกนี้มันทำให้ ไม่ใช่จังหวะที่ดีและกันในการเข้านะครับเลยทำให้แผนในการขยายตัวบริษัทอ่ะมันถูกชะลอแล้วก็เลื่อนออกไปเลยทำให้ราคาตั้งแต่สามบาทเนี่ยปรับรูดเลยเดี๋ยวไปดูในกราฟจะเห็นนะครับอันนี้คืออันแรกนะครับที่เป็นปัจจัยเชิงลบของเขาต่อมาครับเราจะเห็นว่าอัตราหนี้ครับมันสูงขึ้นเรื่อยๆนี่นี่นี่อัตราหนี้ปุ๊บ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 อ่าอัตราหนี้เนี่ยมันขยับตัวสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับเลยทำให้นักลงทุนหลายคนครับเริ่ม กังวล ว่าเขาแบบจะบริหารแล้วก็จัดการได้หรือเปล่ากับตรงนี้และจะจ่ายปันผลให้กับเราไหมนะครับเคยจ่าย ศูนย์จุดสอง ลงมาเหลือ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด แล้วก็อาจจะลดลงมาเหลือ ศูนย์จุดหนึ่ง ไหมอันนี้ก็เป็นข้อกังวลแล้วกันเนาะมันเลยทำให้ ตัวบริษัทปรับตัวลดลงเพราะว่าตัวหนี้อ่ะตอนนี้มันอยู่ที่ตัว อี บิท ดา นะครับอยู่ที่ประมาณ สี่จุดแปด เท่าหมายความว่าถ้าเทียบกับสัดส่วนรายได้ของเขาหักพวก ค่าใช้จ่ายต่างๆออกหมดแล้วนะเออก็คือเนี่ยอยู่ที่ สี่จุดแปด เท่านะครับก็ถือว่าสูงมากๆเลยเออก็ต้องกังวลตรงนี้แหละครับแล้วก็อันสุดท้ายครับก็คือความผันผวนของเศรษฐกิจเนาะเราไม่รู้ว่าทางสหรัฐจะมีการประกาศอะไรเพิ่มเติมไหมเนาะเหมือนตอนนี้สงครามการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐอ่ะมันค่อนข้างปะทุค่อนข้างหนักนะครับมันอาจจะส่งผลกระทบกับพวก ประเทศอื่นๆเล็กๆนะครับที่ทำการค้าอยู่ด้วยก็ไทยก็เป็นหนึ่งในนั้นแหละเออก็ได้รับผลกระทบแน่นอนมามองกันนะดังนั้นเนี่ยโดยภาพรวมครับตัว ดับเบิลยู เอช เอ เนี่ยยังยังไม่ฟื้นตัวสำหรับมาร์กนะยังไม่ฟื้นตัวเนาะอาจจะต้องรอการขยายของตัวบริษัทแล้วก็ตัวเศรษฐกิจนิดนึงนะครับถึงจะน่าลงทุนอาจจะประมาณ สักหนึ่ง quarter หรือสอง quarter ไม่รู้นะอันนี้ก็แล้วแต่แต่ละคนและกันลองไปเทียบดูนะครับอ่ะคราวนี้ครับ มาดูทรงกราฟกันบ้างเนาะทรงกราฟอย่างที่มาร์คบอกไปนะครับว่าตัว ดับเบิลยู เอช เอ มันได้รับได้รับข่าวแล้วกันมาตั้งแต่ในช่วงประมาณ ปลายปีที่ผ่านมาแล้วว่าการยื่น filing ที่จะนำเข้าตัว W บริษัทลูกที่เป็น ดับเบิลยู เอช เอ ไอ ดี เนี่ยถูกต้องถูกชะลอแล้วก็เลื่อนออกไปเนาะมันเลยทำให้ราคาเนี่ยปรับตัวตั้งแต่เนี่ยเพื่อนๆดูเกือบตั้งแต่หกบาทอ่ะเออรูดลงมาเหลือ สองจุดแปด แล้วอ่ะ ดังนั้นเนี่ยก็ลงมาได้แบบแรงมากๆเรียกว่าเด้งหนึ่งแล้วอ่ะ <laughs> รูดลงมาเนาะดังนั้นเนี่ยตอนนี้ครับถ้ามามองภาพในโซนกว้างเนาะเพราะตอนนี้มาร์คมองในมุมกว้างเดียว ถ้าเรามามองในมุมกว้างเราจะเห็นว่าตอนนี้เป็นคลื่นสุดท้ายนะครับก่อนที่จะหลุด low ของเขาที่เคยทำไว้ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ด้วยซ้ำนะครับก็คือ rate ในราคาตอน สอง บาทนี่แหละเออใน rate ในราคา สอง บาทเนาะดังนั้นเนี่ย ถ้าถามความน่าสนใจครับ ดับเบิลยู เอช เอ ตรงนี้น่าสนใจก็คือ สองจุดแปดแปด นี่แหละเป็นกรอบที่น่าสนใจของเขานะครับแต่ถ้าถามว่าจะลงทุนได้เลยไหมก็ให้เพื่อนๆดูตรงนี้ครับเขาจะจ่ายปันผลในวันที่ เจ็ด พฤษภาดังนั้นเนี่ยใครที่จะเล่นมามองว่าตัดรอหลัง เจ็ด พฤษภาดีกว่าเพราะราคาตรงนั้นอ่ะจะร่วงลงอีกนะครับตามอัตราเงินปันผลนั่นแหละ เนาะก็ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ขึ้นกับ Capital Gain ที่จะเกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยเราต้องระมัดระวังในโซนกรอบนี้ครับถ้าถามความน่าสนใจก็มีความน่าสนใจอยู่นะครับในส่วนของ ดับเบิลยู เอช เอ แต่ถ้าถามว่าซื้อตอนนี้ได้เลยไหม ก็อาจจะซื้อได้แต่เพื่อนๆ ไม่ได้ปันผลแน่นอนนะมามองอย่างนี้นะเพราะว่าพอหลังปันผลมาตัว Capital Gain เพื่อนๆจะหายอ่ะเออรับความเสี่ยงตรงนั้นได้ไหมถ้ารับได้ก็ลุยแต่ถ้ารับไม่ได้ก็รอดีกว่านะครับสำหรับ ดับเบิลยู เอช เอ นั่นเองเห็นไหมเห็นไหมครับว่าหุ้นแต่ละตัวเนี่ยมันมีวิธีการดูวิธีการวิเคราะห์ที่ไม่เหมือนกันเนาะดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องไปศึกษาข้อมูลตรงนี้เพิ่มเติมเป็นองค์ประกอบด้วยนะครับแล้วก็เอาข้อมูลจากมาไปเป็นส่วนหนึ่งในการคิดแล้วก็วิเคราะห์ของเพื่อนๆนั่นเองครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับกับหุ้นวันละตัวฉบับ Mark ทรี นั่นเองก็หวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดบันทึกคลิปวิดีโอนะครับแล้วก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าจะให้เป็นตัวไหนเพิ่มเติมนะครับเพราะตอนนี้มีอยู่ใน list อีกประมาณ สี่ถึงห้า ตัวก็พยายาม list กันมาเรื่อยๆนั่นเองนะครับ อขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนถึงตอนนี้แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ โชคดีนะครับสวัสดีครับ